ธรรมบทภาคที่7หน้าที่15ซึ่งใน เรื่องนี้เนี่ย ตัวคาถาและแก้อรรถค่อนข้างที่จะยากมาก ฉะนั้นก็เลยแปลมันมีความเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่าข้อสอบ ออกมาก็อาจจะออกจากตั้งแต่ต้น ข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งก็คือตัสสกิระตรงนี้มีความเป็นไปได้ แล้วก็ไปจบที่คาถาที่2ครับ ส่วนข้อ2นั้นก็จะเริ่มแปล ตั้งแต่แก้อรรถเป็นต้นไป ก็มีความเป็นไปได้คาดเดาผมก็เลย <coughs> เริ่มพาแปลตั้งแต่ เริ่มเรื่องเลยนะครับก็คือตัสสกิระเป็นต้นไป ก็จะแปลก่อนส่วนจะทันสัมพันธ์ไหมก็ว่ากันอีกทีหนึ่งครับขอให้ได้แปลไว้ก่อน กิระได้ยินว่า ตรงนี้นะครับ <coughs> ขึ้นมาตาปิตโรมานะครับมาตาปิตโรมาตาปิตโร อันว่ามารดาและบิดาทั้งหลาย อาเนสุง นำมาแล้ว กุละ กุมาริกัง ซึ่งเด็กหญิงในตระกูล สมานะ ชาติกัง ผู้ มีชาติเสมอกัน ตัสสะ ปุตตัสสะ เพื่อบทนั้น ไม่ว่าจะแปลว่าแก่ หรือจะแปลว่าผู้ เวลาเรียกชื่อสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะสัมพันธ์เหมือนกันเพราะว่า ชื่อสัมพันธ์ก็คือตัวเดียวกันครับ แก่เพื่อต่อเรียกว่าสัมปทานะ ต่อไปนะครับสา อิทธิ ท่านใดจะขึ้นอิทธิมาก็ได้หรือ จะขึ้นมาแบบนามที่อยู่ข้างหน้าก็คือกุมาริกาก็ได้อันนี้คือข้อสังเกตว่าสาเนี่ย เราจะขึ้นอะไรมานะครับ ก็เป็น สา อิทธิก็แล้วกันครับเป็นนามกลางๆ สายิถีอันว่าหญิงนั้น อติ จารินี เป็นผู้ประพฤติล่วง โดยปกติ อโหสิได้เป็นแล้วปัฏฐายะจำเดิม อานีตะ ทิวสโต แต่วัน แห่งตน อันชนทั้งหลายนำมาแล้ว หรือจะบอกว่ามาตาปิตูหิก็ได้ครับมาตาปิตูหิ อานีตะทิวโส ทิวสโตครับ แต่วัน แห่งตนเนี่ยมันต้องขึ้นมาอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ขึ้นมามันแปลไม่ได้ความหรอกครับ มันต้องเรียกหาคำว่าแห่ง แต่วันแห่งตนมาตาปิตูหิอันมารดาและบิดาทั้งหลายอานีตะนำมาแล้วนั่นหมายความว่า หญิงคนนี้เนี่ย นับตั้งแต่มาแต่งงาน กับกุลบุตร ของตระกูลนี้อติจารินีครับ เป็นคนเจ้าชู้ และไม่ใช่เจ้าชู้ธรรมดาด้วยนะเป็นปกติลงนีปัจจัยเนี่ยเป็นปกติด้วยนั้นนี่คือความหมายตรงนี้ครับโสกุลปุตโต อันว่ากุลบุตรนั้น ลัชชิโตละอายแล้วอติ จาเรนะ เพราะความประพฤติล่วง ตัดสาอิทิยาแห่งหญิงนั้น ลัชชิโตก็คืออายครับอายอาสากลโต ไม่อาจอยู่ อุปคันตุง เพื่ออันเข้าไป สัมมุขีภาวัง สู่ความเป็นแห่งบุคคลผู้มีหน้าพร้อมกัสจิของใครใคร หรือต่อใครใครก็ได้นะครับของใครใครก็ได้สู้ไม่สู้หน้าคนอื่นเขา ต่อมานะครับปัจฉินทิตวา <coughs> ตัดขาดแล้ว กิจจานิ ซึ่งกิจทั้งหลาย พุทธุปัฏฐาพุทธ พุทธุ ปัฏฐานานิ มีการบำรุงซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นต้น กิริยาในระหว่างตัวต่อไปนะครับ อุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้ว สัทธารังซึ่งพระศาสดากติปาหัจจเยนะ โดยอันล่วงไปแห่งวันเล็กน้อย วันทิตวาถวายบังคมแล้วนิสินโนนั่งแล้วเอกมันตังณที่สุดแห่งหนึ่ง แล้วก็เป็นประโยควุตเตครับวจเนครั้นเมื่อพระดำรัสอิติว่าอุปาสกะดูก่อนอุบาสกตวัง อันว่าเธอณทิสสิย่อมไม่ปรากฏ จริง เพราะเหตุอะไร อิติดังนี้ สถาราอันพระศาสดา วุตเตตรัสแล้ว อาโรเจสิกราบทูลแล้วตังอัตถังซึ่งเนื้อความนั้น ซึ่งก็เป็นประโยค ตรงนี้เพียงแค่ประโยควุตเตเข้ามาแทรกเฉยๆนะฮะอาโรเจสิเนี่ยเป็นกิริยาคุมภาคของโสกุลปุตโตนู่นนะครับข้างบนนี่นะ เป็นกิริยาคุมภาคของโสกุลปุตโตครับ ต่อไปครับอัฏฐครั้งนั้น สถานว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้ว นางกุลปุตตัง กะกุลบุตรนั้น อิติว่า คือแปลว่าแปลนางตัวเนี้ยเปิดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลืมแต่ในหลักการสัมพันธ์แล้ว อิติศัพท์ก็อาการะในวัตวานะครับขอให้เข้าใจแบบนี้ อุปาสกะ ดูก่อนอุบาสก ตรงนี้เป็นเลขในซ้อนนะครับ ตัวหนังสือสีแดงเป็นเลขในซ้อน ฉะนั้นไอตัว ประโยคแรกเนี่ยก็คือ จบที่วุตตังวุตตัง เป็นกรรมวาจกอยู่แล้วครับเป็นกรรมวาจกแบบ 100% ที่สังเกตได้ เพราะฉะนั้นก็คือ ขึ้นวจนังตัวนี้มาครับ วจนังอันว่าคำอิติว่า วจนังอันว่าคำอิติว่าตัวหนังสือสีแดงนะครับ อิทิโยนามะชื่อ อันว่าหญิงทั้งหลายณทีอาทิสัทธิสาณทีอาทิสัทธิสา เป็นผู้ เช่น กับด้วย สถานที่มีแม่น้ำเป็นต้น ตัวนี้ มีเป็นต้นนะครับอาทิศัพท์ เป็นผู้เช่นกับด้วยสถานที่ มีแม่น้ำเป็นต้น ต่อมาครับโกโทอันว่าความโกรธ ตาสุอิทธิสุในหญิงทั้งหลายเหล่านั้น ปัณฑิเตนะอันบัณฑิตนกาตโพ ไม่พึงกระทำ อิติดังนี้ มยาปิแม้ อันเราวุตตังกล่าวแล้วปุเพปิแม้ในการก่อนปณะแต่ว่า ตวังอันว่าเธอณ สัลลักเขสิ ไม่กำหนดแล้ว ภาวะปฏิชันนตาเพราะความที่แห่งตน เป็นผู้อันภพปกปิดแล้วภวะนี่แปลว่าภพนะครับปฏิชันนะแปลว่าปกปิด เพราะความที่แห่งตนเป็นผู้อันภพปกปิดแล้ว อิติดังนี้ เตนะ กุลปุตเตนะกุลปุต เตนะยาจิโต ผู้อันกุลบุตรนั้น ทูลอ้อนวอนแล้ว แล้วก็ ตัวเปิดอิติจริงๆก็คือชาตกังตัวนี้นะครับ ชาตกังยังชาดก วิถาเรตวายังไม่แปล เอาไว้มาแปลทีหลัง ชาตกังยังชาดก อิติว่า นาทีจะ อ่านว่าแม่น้ำด้วย ปันโถจะ อ่านว่าหนทางด้วย ปานาคารังจะ อ่านว่าเรือน เป็นที่ดื่มด้วย สภา อันว่าที่พักด้วยสภาเนี่ยที่พักนะครับ ปะปาอันว่าบ่อน้ำน้ำประปาที่มาใช้ในปัจจุบันนี่ก็คือน้ำประปานะประปาจะอ่านว่าบ่อน้ำด้วย เสร็จแล้วขึ้นมานะครับ เป็นสถานที่ทั่วไปแก่ชนทั้งปวงย่อมเป็นฉันใดนะเป็นสถานที่แก่ชนทั้งปวงคืออะไรบ้างสัพเพสัง เป็นสถานที่ทั่วไปทั่วไปศัพท์ว่ายังไงนะ ใครจำศัพท์ได้บ้างใครรู้ศัพท์บ้าง สาธารณาใช่ไหม เอาใส่ตัวนี้มาก่อนนะครับ สาธารณาโหนตินะครับ เป็นผู้เช่นกับด้วย สถานที่ ทั่วไป สัพเพสังชนานังของชนทั้งหลายทั้งปวงโหนติย่อมเป็นยะถา ฉันใด โลกิติโยนามะชื่ออันว่าหญิงในโลกทั้งหลาย เสร็จแล้วก็ขึ้นมาอีกครับสัพเพสังสาธารณาโหนติ ขึ้นมาครับขึ้นมา นี่ครับ โลกิทิโยนามะชื่อ อันว่าหญิงในโลกทั้งหลาย สาธารณาเป็นผู้ทั่วไปสัพเพสังชนานางแก่ชนทั้งปวงทั้งหลายแก่ชนทั้งหลายทั้งปวงโหนติย่อมเป็นเอวังฉันนั้น เวลานะครับอันว่าเขตแดน ตาสังอิทธินางของหญิงทั้งหลายเหล่านั้น นัตถิย่อมไม่มี นะครับอิติดังนี้วิถาเรตวา ให้เจริญแล้ว ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ มันแปลยากนะครับช่วงที่แปลยาก เมื่อจบถึงวิถาเรตวาแล้วนะครับ มันยังไม่จบประโยค มันยังมีต่ออยู่แต่ผมตัดแถวให้เพื่อที่จะได้แปลง่าย เข้าเลขในที่อุปาสกะนะครับจบที่วัตวาตัวนี้นะ วัตวาตรัสแล้วอิติว่า อุปาสกะ ดูก่อนอุบาสก อติจารินีภาโว อันว่าความเป็นแห่ง อันว่าความเป็นแห่งหญิงผู้ประพฤติล่วงโดยปกติเนี่ยคำนี้ครับ น่าสนใจมากนะคำนี้ คือถ้าเป็นสมาธิท้องหรือว่ารูปวิเคราะห์สำหรับวิชาบาลีไวยากรณ์แล้วนี่มันสุดยอดมากเลยครับ วิเคราะห์ก็ยาก วิชาแปลก็ยากครับ อติจารินีภาโวอันว่าความเป็นแห่งหญิงผู้ประพฤติล่วง โดยปกติ เสร็จแล้วนะฮะตัวนี้เป็นมนทินของหญิง มลามโลมลังโหติ ขึ้นมาครับ มลัง เป็นมนทิน อิทธิยาของหญิงโหติย่อมเป็น ต่อมาอีกครับ ทานังอันว่าการให้ อ๋อเดี๋ยวก่อน มัจเฉรังครับมัจเฉรังอันว่าความตระหนี่ แล้วก็ขึ้นมาครับมลังโหติ มะลังเป็นมลทิน เยนตัสสะบุคลสะของบุคคล ผู้ถวายอยู่ทานังซึ่งทานนะครับตัวนี้คือความตระหนี่ก็จะเป็นมลทินของผู้ให้ ต่อมาครับอกุศลกรรมัง อันว่าอกุศลกรรม มะลังเป็นมลทิน สัตตานังของสัตว์ทั้งหลาย อิทะโลกะประโลเกสุในโลกนี้และโลกอื่น ทั้งหลาย วินาสนัตเถนะ เพราะอาจว่าเป็นเครื่องยังสัตว์ให้พินาศนัตเถนะเดี๋ยวจะเจอบ่อยๆนะครับ เพราะอาจว่า เป็นเครื่องยังสัตว์ มาดูต่อไปนะครับ โหติย่อมเป็น ปณะ <coughs> ส่วนว่า อวิชชาอันว่าอวิชชา มลังเป็นมลทินอุตมังอันสูงสุด สัพพมลานังแห่งมลทินทั้งปวงทั้งหลาย แล้วก็โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ นะครับก็ จบ คอคาถาอาภาสีได้ตรัสแล้วอิมาคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายเหล่านี้อิติว่า พอเข้ามาในคาถานะครับโอ้โหแปลยากจริงๆครับในคาถาเนี่ย เหมือนกับข้างบนคอคาถาเมื่อกี้เลยนะครับ <coughs> ทุจริตัง สังเกตตัวนี้นะฮะ <coughs> เป็นตปัจจัย ปกติแล้วเนี่ยใช้เป็นกิริยาครับ ตรงนี้ใช้เป็นประธานครับ คือตปัจจัยมันใช้เป็นประธานได้ วันนี้อธิบายติดๆขัดๆนะ <coughs> คือตาปัจจัยเนี่ยมันใช้เป็นประธานได้เหมือนคำว่าพุทโธว่าพระพุทธเจ้าแต่อันนั้นเราคุ้นเคยแล้ว แต่ตาปัจจัยที่มันเป็นอย่างอื่นเนี่ย ที่อื่นแล้วใช้เป็นประธานแบบนี้ครับ คิดว่าจะรอดไหมครับในการแปล รอดยากนะ ผมว่ารอดยากเลยแหละครับ ทุจริตังอันว่าความประพฤติชั่ว มะลังเป็นมลทิน อิทิยาของ มลมิถิยา โอ้ขออภัย ตายแล้วผมไม่เห็น เนี่ยครับมลมิถิยามลังกับอิทิยาครับ เอาใหม่นะครับ ทุจริตังอันว่าความประพฤติชั่ว เนี่ยมลัง เป็นมลทิน อิทิยาของหญิงทั้งหลายโหติย่อมเป็น มัจเฉรังอันว่าความตระหนี่มลังเป็นมลทิน มะลังเป็นมลทินแล้วก็บุคลสะของบุคคลทะทะโตผู้ให้อยู่ โหติย่อมเป็นอย่าลืมแค่โหติอย่างเดียวพอแล้วครับ ต่อไปครับธรรมาอันว่าธรรมทั้งหลาย ปาปกา อันลามก ประธานอยู่นี่นะครับ ปาปกาอันลามก มะลาเวเป็นมนทินแล อสมิงโลเกจะปรัมหิจะในโลกนี้ด้วย ปรัมหิโลเกจะในโลกอื่นด้วย ทีนี้เวลาที่เราสัมพันธ์อสมิงโลเกปรัมหิจะตัวนี้นะครับเวลาเราสัมพันธ์เราอาจจะ เอาสองตัวนะเป็นวิเศษณะของโลเกไปเลยครับ เอาสองตัวก็คืออัสมิงแล้วก็ปรัมหิเนี่ยเป็นวิเศษณะของโลเกไปเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวย้ำตรงมลาเวนี้อีกทีหนึ่งครับ ธรรมาอันว่าธรรมทั้งหลายปาปกา อันลามกมลาเวเป็นมนทินแล อัสมิงโลเกจะในโลกนี้ด้วย ปรัมหิโลเกจะในโลกอื่นด้วยนะจะแปลแบบนี้ก็ได้ครับ ประโยคต่อมาครับ โหติย่อมเป็นนะครับประโยคต่อมา อะไรเนี่ยเป็นประธาน ขึ้นมาเดี๋ยวต้องตามดูคาถาว่าตกลงตัวเนี้ยขึ้นอะไรมา อาหารอันว่าเรากเถมิจะบอก มะละตรังซึ่งมนทินกว่า ตะโตมะลา กว่ามนทินนั้น ก็ขึ้นอาหังกเถมิมาไม่ขึ้นมาจะแปลไม่ได้ความเลยนะครับเดี๋ยวค่อยตามไปดูในแก้อัดว่าแก้อัด เขาขึ้นอะไรมาให้นะ อันว่าเราจะบอกซึ่งมนทินกว่ามนทินนั้น อวิชชาอันว่าอวิชชา มลังเป็นมนทิน ปะเรสัง อวิชชาว่าอวิชชามลังเป็นมนทินปรมังอย่างยิ่งโหตุจงเป็น โหตุนะครับ แต่จะขึ้นโหติมาก็ได้ครับแต่โหตุก็คือเพื่อให้มัน ได้เนื้อความนะครับ ภิกขเวดูก่อนภิกขโวดูก่อนภิกษุทั้งหลายไม่ใช่คเวแล้วครับคโวนะฮะอยู่ข้างหลัง ภิกขโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตุมเห อันว่าเธอทั้งหลาย ปัดปะหันตวา ตัดขาดแล้วเอตังมะลังซึ่งมนทินนั่น นิมมลาเป็นผู้มีมนทินออกแล้วโหถะจงเป็น เดี๋ยวย้ำประโยคนี้อีกทีหนึ่งนะภิกขโวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเห็นว่าเธอทั้งหลาย ปาหันตวาตัดขาดแล้วเอตังมะลังซึ่งมนทินนั่น นิมมลาเป็นผู้มีมนทินออกแล้วโหถะจงเป็นอิติดังนี้ นะครับก็ในตอนที่หนึ่งของการแปลเอาจบไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะได้ฟังตอนที่สองต่อไปครับ เพื่อตัดตอนให้เป็นตอนสั้นๆสะดวกแก่การติดตามทาง YouTube ครับ